มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อครบแล้วก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
ท้าให้
รายการของเรานะคะนำความสนุกสนานและสาระความรู้ที่ได้จากการอ่านแบบรอบตัวนะคะเอามาให้ได้ร่วมสนุกกันนะคะในทุกๆสัปดาห์เลยแล้วก็ยังมีการเล่นเพื่อให้กันอีกด้วย
ครับ ครับ สำสำคัญมาก
อันนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราอ่านเราสนุกกันอยู่แค่คนเดียวหรือว่าแค่ในครอบครัวแต่อยากจะให้เผยแพร่ไปถึงคนอื่นๆที่อยากจะอ่านเหมือนๆกับเราด้วยนะคะวันนี้นะคะบอกก่อนเลยว่ามากันเป็นแบบครอบครัวเล่นเพื่อให้แบบเต็มๆอ่า
ครับ ครับเราเล่นเพื่อให้ชุมชนสัมพันธ์บ้านลาโละจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่และน้องๆวันนี้จะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูรักการอ่านกันขนาดไหนไปชมกันก่อนเลยค่ะ
ท้าให้อ่านขอชวนน้องๆไปรู้จักกับแมวมหัศจรรย์ผ่านหนังสือเล่มนี้ เมื่อแมวตัวหนึ่งที่ชื่อว่าม็อกซ์ได้ปรากฏตัวที่บ้านของเด็กชายนิกและทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนกันแต่แล้วก็มีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อนิกพบว่าม็อกซ์ไม่ใช่แมวเหมียวธรรมดาเพราะมันสามารถพูดได้ เรื่องราวในหนังสือจะสนุกสนานปนความวุ่นวายมากแค่ไหนต้องติดตามอ่านกันไปพร้อมๆกับครอบครัวนักอ่านของเรา
พวกเราครอบครัวรักการอ่านพร้อมแล้ว ลุย เฮ้
เต็มที่นะคะ สู้ๆค่ะ
และตอนนี้ขอเชิญครอบครัวนักอ่านทั้งสิบห้าคู่เลยค่ะ
มา
เอาล่ะตอนนี้ก็มากันครบแล้วนะคะพร้อมกับหนังสือโจทย์นะคะ
ครับ
Mox แมวมหัศจรรย์นะคะซึ่งอันนี้เป็นหนังสือแบบ นี่
ยังไงครับ
มีภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
โอ้โหได้เรียนทั้งสองภาษาเลยนะ
อ่าเป็นแบบสองภาษาเลยใช่เลยนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลหนังสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อีกด้วยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราอยากจะให้ได้อ่านกันเยอะๆนะคะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือหนังสือเล่มนี้ได้อยู่ในโครงการหนึ่งร้อยหนังสือดีเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนอีกด้วยนะคะ
ครับ ครับ
และสำหรับข้อแรกของเรานะคะเราจะมีตัวเลือกให้สองตัวเลือกนะคะแล้วก็จะหนังสือจำนวนหนังสือจะให้ไปตามจำนวนคนที่ตอบถูกตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเรา ไปเล่นเพื่อให้กันเลยครั
จ้า ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกเกี่ยวข้องกับหนังสือโจทย์นะคะเพราะว่าวันนี้พี่สายมีบุรุษไปรษณีย์นะคะที่จะมาส่งจดหมายให้น้องๆได้อ่านกันไปอ่านแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
อะไรครับอะไรครับ
มีจดหมายมาส่งครับ
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจดหมายจากพี่ไปรษณีย์นะครับผม
ใช่ครับ
มาเลยครับมาอ่านจดหมายกันดีกว่าครับน้องนันทาที่รักจิตราเพื่อนพี่เขาลงมาธุระที่กรุงเทพพี่เลยฝากจดหมายมาถึงน้องพี่ไม่ค่อยสบายพี่เจ็บกระสอบกระแสมาเรื่อยนะครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยแล้วเขาบอกว่าพี่เดือดร้อนจริงๆไหนจะค่ายาค่าหมออะไรครับน้องนันทาเป็นความหวังเดียวของพี่ขอให้พี่สมหวังด้วยเถิดจดหมายอะไรกันครับเนี่ย
ขอความช่วยเหลือแล้วเขาฝากให้ชื่อจิตราเพื่อนพี่
อ๋ออ่าจิตตาเพื่อนพี่
เขาลงมาเขาก็เลยเขาเลยให้ฝากจดหมายแต่ว่าความจริงคนที่เขียนนะคะเป็นจิตราเองเขาหลอกเอาเงินไปค่ะ
อ๋อ เออ อ๋อเหรออ๋อแล้วรู้ได้ไงครับว่าหลอก
ก็แม่เขาบอกว่าป้าโสมที่เป็นรุ่นพี่ของแม่เป็นครูภาษาไทยเขาจะไม่เขียนผิดขนาดนี้ค่ะ มีคำผิด
อ๋อหมายถึงว่าคุณโสมรัตน์เนี่ยตัวจริงอ่ะเป็นครูภาษาไทย ต้องไม่เขียนผิดแน่อ๋อ หาความหมายของคำกันดีกว่ารู้จักคำว่าพี่เจ็บกระเสาะกระแสะมาเรื่อย คือยังไงครับเจ็บกระเสาะกระแสะเนี่ยครับผม
กระเสาะกระแสะหมายถึงว่า
เออ
เช่นมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วก็
ไม่น่าจะกระเสาะกระแสะแล้วเนาะ เออ
แล้วก็โดนยิง
โดนยิงด้วย โดนยิงกระเสาะกระแสะนะฮะอะไรอีกอีกโรคนะ
สูบบุหรี่แล้วก็จะเป็นมะเร็งด้วยครับ
เห็นไหมฮะมะเร็งระยะสุดท้ายถูกยิงมาแล้วไปสูบเครียดนะฮะสูบบุหรี่อีกเป็นมะเร็งก็ไม่อีกนี่ฮะต่อไปตอนนี้คุณพิภพสามีพี่เขาเพิ่งเกษียณเกษียณแปลว่าอะไรครับเกษียณ
เกษียณแปลว่า สมมุติว่าเราทำงานในราชการนะคะ
เออ
แล้วพอเขามีเวลาให้เราทำประมาณสมมติห้าปี
ฮะ
ถ้าสมมติ
ทำไมน้อยจังอ่ะ อ่ะสมมติสมมติเป็นเรื่องสมมติ
ถ้าสมมุติว่าเราครบห้าปีแล้ว เขาก็จะเกษียณเราออกจากราชการค่ะ
อ๋อเกษียณคือให้ออก
ค่ะ
อ๋อเกษียณคือให้ออกอ่า
เกษียณคือเราทำงานมานานแล้วอย่างผู้หญิงเขาจะมีเวลาให้เกษียณถึงอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
เออห้าสิบห้าอ่า
แล้วส่วนผู้ชายก็จะมีก็จะเกษียณเวลาอายุหกสิบปีค่ะ
เออทำไมต้องเกษียณคะ
คงจะแก่แล้วมั้งคะ
โอ้เจ็บเลยนะเจ็บนะเด็กไม่เท่าไหร่นะพ่อแม่ยืนนะสะอึกเลย โอ้โหสนุกสนานกับการตีความเป็นคำของน้องๆนะครับคำถามจะเกี่ยวอะไรกับในนี้นะครับฟังจากพี่สายเลยครับผม
จากจดหมายที่น้องๆได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะมีคำที่เขียนผิดอยู่หลายคำเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าคำถามก็คือข้อใดคือคำที่เขียนผิดนะคะระหว่างข้อกอไก่อนุญาต หรือว่าข้อขอไข่กระเสาะกระแสะค่ะ
ทั้งสองคำนี้ดูคุ้นตาทั้งคู่แต่คำไหนที่สะกดผิดครอบครัวนักอ่านของเราจะทราบหรือเปล่า
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ในข้อแรกนี้ครับส่วนใหญ่ตอบว่ากอไก่ครับสะกดผิด แต่มีเลือกขอไข่อยู่สองคน
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะ
ผิดยังไงฮะอนุญาต
เพราะว่าคำว่าอนุญาตอะค่ะ
เออ
มันจะไม่มีสระอีตรงตอเต่าค่ะถ้ามีสระอีตรงตอเต่าก็จะเป็นคำว่าพวกเครือญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
เออ อ๋อเครือญาติ
เพราะว่าอนุญาตถ้ามันต่อเต่ามันมีสระอีมันเหมือนอนุญาติ
อ๋อต้องอ่านขออนุญาติครับ
อ๋อ ขออนุญาติไปเข้าห้องน้ำ
อ๋ออ่ะคุณอาทำไมคิดว่ากระสอบกระแสผิดครับผม
เพราะมั่นใจในกอไก่ครับ
มั่นใจได้ไงฮะเขาบอกว่าอนุญาตินะฮะ
ติก็ติครับแต่มามั่นใจว่ามันถูกอะครับใช่ครับมันมั่นใจว่ามันใช่แล้วมันก็ต้องใช่อะฮะ
เออ
ดังนั้นก็เลยเออ
เออ ถ้าใช่ต้องใช่อ่ะ
เฮ้ย ใจ
อ่าเหมือนเนื้อคู่อ่ะใช่ต้องใช่
ใช่แต่เขาจะใช่กับเราหรือเปล่าไม่รู้
อ่า
เดี๋ยวว่ากัน มาดูกันดีกว่าว่าคำตอบไหนจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องฟังคำเฉลยค่ะ
จะประเดิมข้อแรกด้วยหนังสือ ยี่สิบแปด เล่ม หรือได้แค่สองเล่ม
กอไก่ค่ะอนุญาตค่ะถูกต้องรับหนังสือไปยี่สิบแปดเล่มเก่งมากเก่งมาก
จดหมายฉบับนี้มาจากหนังสือเรื่องม็อกซ์ซึ่งเป็นจดหมายที่มีคำเขียนผิดมากมาย ทั้งคำว่าอนุญาต พฤศจิกายน เกษียณ สงเคราะห์ ทยอย และประสบ ส่วนคำว่ากระสอบกระแสะซึ่งหมายถึงอาการที่ป่วยอยู่บ่อยๆนั้นเขียนถูกต้องแล้วครับ
สุดยอดมากเมื่อกี้สนุกสนานด้วยนะคะแต่คราวนี้ข้อที่สองค่ะจะมาแบบเป็นคำถามอ่านสดแล้วก็ข้อนี้นะคะเรามีตัวเลือกให้ถึงสามตัวเลือกด้วยกันค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่เฉพาะสามตัวเลือกเท่านั้นนะคะแต่ว่าสำหรับข้อนี้เราจะคูณสองเข้าไปนะคะกับจำนวนคนที่ตอบถูกออกมาเป็นจำนวนหนังสือนั่นเองแต่คำถามจะเป็นคำถามอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปรู้กันตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มา ไปอ่านสดกันเลยครับ
ไปเล ย คำถามข้อที่สองคำถามอ่านสดข้อนี้นะคะไปที่สำนักงานแห่งหนึ่งค่ะเป็นออฟฟิศแห่งหนึ่งนะคะเรามีป้ายที่น่าสนใจมาให้ได้อ่านกันไปอ่านแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
อ่ะมาอ่านกันเลยครับแหมเขาติดไว้
ขวัญกำลังใจทีมงาน
เออ
ถ้าคิดได้ให้ช่วยคิด
เออ
ถ้าคิดไม่ได้ให้ช่วยทำ
เออต่อ
ถ้าทำไม่ได้ให้ความร่วมมือถ้าร่วมมือไม่ได้ให้กำลังใจ
เออ
แม้ให้กำลังใจก็ไม่ได้
อย่าสกัดกั้นและวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ตนไม่อยากทำและไม่รู้จริง
แปลว่าอะไรอะครับถ้าคิดได้ให้ช่วยคิดอะไรเนี่ยครับ
เหมือนเราตอนเด็กๆนี่ครับ
เออทำไมฮะ
เราบวกเลขไม่ได้เพื่อนก็ช่วยบวกให้ครับ
นี่ไงถ้าคิดได้ช่วยคิดให้เพื่อนช่วยใช่ไหมเออถ้าคิดไม่ได้ให้ช่วยทำอ่ะ
ถ้าสมมุติเราเราไม่ฉลาด
เออ
เราก็ขอเพื่อนให้ให้ทำให้ครับ
ทำกันบ้านนะนะ นี่ไง ถ้าทำไม่ได้ให้ความร่วมมือล่ะ
ถ้าสมมุติยี่สิบเจ็ดบวกแปดก็เพื่อนก็นับไปได้ก็ขอนิ้ว
โอ้
ขอนิ้วเพื่อนเพื่อนก็ช่วยทำครับ
อ่ะขอนิ้วหน่อยขอนิ้วเพิ่มหน่อยอ่าจะได้บวกได้อ๋อ อ่าถ้าร่วมมือไม่ได้ให้กำลังใจ
คิดว่าถ้าเกิดว่าร่วมมือไม่ได้ก็ให้กำลังใจอย่าซ้ำเติมดีกว่า
อ๋อก็คือว่าเราถ้าร่วมมือไม่ได้กรณีไหนครับ
ถ้าสมมติว่าเป็นกีฬาสีคนที่อยู่ในกองเชียร์ค่ะก็
เออ
ให้กำลังใจคนที่เป็นอาสาไปแข่งค่ะ
อ๋อก็คือร่วมมือคือลงแข่งไม่ได้ให้กำลังใจเชียร์ว่าไงบ้างครับ
สู้สู้ซาซาบาลังกาบาลังกี้สู้สู้ซีซีบาลังกี้บาลังกา
อ่านี่ไงกรณีที่ลงแข่งขันอ่ามีกิจกรรมอะไรอีกในโรงเรียนนอกจากกีฬา
ก็จัดบอร์ด
จัดบอร์ดอ้าวจัดบอร์ดแล้วเราร่วมมือให้เขาไม่ได้เราก็เลยร้องเพลง
สู้สู้ซาซาบาลังกาบาลังกี้ สู้สู้ซีซีบาลังกี้บาลังกา
เอออ่ะคิดว่าคำถามจะถามอะไรครับผม
ถามว่าตรงจุดจุดจุดคืออะไร
อ่านั่นน่ะสิคืออะไรครับแม้ให้กำลังใจก็ไม่ได้ให้
ให้กำลังทรัพย์
ก็คือให้ตังค์
อ่าให้ตังค์ดีกว่า
อ๋อ
ครับผมให้ตังค์ดีกว่า
ร้องเพลงสู้ซ่าไม่ได้
ไม่ได้
ควักตังค์มาเลยเออใช่ใช่ใช่เอออ่ะแม้ให้กำลังใจก็ไม่ได้ให้
ควักตังค์ดีกว่าครับผม
อยู่เฉยๆค่ะ
อยู่เฉยๆ แม้ให้กำลังใจก็ไม่ได้ให้
ให้เต้น
ให้เต้น <laughs> ให้เต้นไงเออเห็นไหมอ่ะเต้น
สู้สู้ซาซาบาลังกาบาลังกี้
นี่ เออ
สู้สู้ซีซีบา
โอ้โหนี่ให้กำลังใจไม่ได้เต้นเต้นดีกว่าสนุกด้วยนะโอ้โหตีความกันมาไม่รู้คำถามที่เดากันมาจะถูกหรือไม่จะเข้าทางหรือเปล่าฟังจากพี่สายเลยครับผม
ฟังน้องๆแล้วอยากเต้นตามมากนะคะแต่คำถามคือคำที่ควรจะเติมลงไปในช่องว่างที่เว้นไว้ตรงนี้นะคะคือคำใดระหว่างกอไก่จากไปขอไข่หาเงินหรือว่าคอควายสงบนิ่งค่ะ
แม้ให้กำลังใจก็ไม่ได้ควรให้ทำอะไรดีลองเลือกคำตอบไปพร้อมๆกัน
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ส่วนใหญ่เลือกตอบคอควายครับให้สงบนิ่ง แต่ก็มีบางคนเลือกตอบกอไก่แล้วก็ขอไข่
ตอบแล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะแม้ให้กำลังใจก็ไม่ได้ให้จากไป
ถ้าร่วมมือ
ถูกไม่สร้างความเดือดร้อนด้วยฮะไม่สร้างความรำคาญใจด้วย
ก็นี่ไงร่วมมือก็ไม่ได้ให้กำลังใจให้กำลังใจยัง
ใช่ไม่สร้างไม่สร้างภาระด้วยครับ
ให้กำลังใจยังไม่ได้อีกให้ไปไปไปเลยไปเลยอ่าอย่างนี้
ไม่เป็นภาระ
อ่ะ
ง่ายๆเลย
มา
ให้กำลังใจก็ไม่ได้ให้หาเงิน
ให้หาเงินยังไง
อืมป้าคิดว่าต้องหาเงินเพราะว่าคิดว่าเหมือน จัดงานปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออนี่ไง
แล้วในเมื่อเราไปช่วยไม่ได้ไปก็ไม่ได้ซื้อก็ให้เงิน
เออ
ช่วยแรงก็ไม่ได้นะช่วยเวลาก็ไม่ได้
ดีกว่า ใช่ช่วยแรงก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เงินดีกว่า
ช่วยเงินไป
จะไปร้องเพลงสู้ซ่าอะไรก็
ใช่
ก็ทำได้
ไม่ได้ให้กำลังใจไม่ได้อีก
นี่ ไม่ได้
เอาตังค์ไปเลย
เอาเงินไปเลยแล้วกันเลย
ให้สงบนิ่งทำไมครับ
หนูคิดว่านิ่งไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะทำให้เสียงานเอาเปล่าๆ
อ๋อเข้าไปก็วุ่นวายจากไปเผื่อมีให้ช่วย
เออเผื่อมีวบแวบจุ๊บจิ๊บอ่าอ่านิดหน่อย
อ่าอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเรียกให้ช่วยอ่า
ผมว่าถ้าดูแล้วนะครับก็คือ ถ้าอยู่ในองค์กรเนี่ยข้อแรกเนี่ยให้จากไปนี่จะเป็นเรื่องยากนะครับ
ค่ะอ่านี่นี่นี่ ค่ะ
ส่วนเรื่องข้อขอไข่นะครับ
ครับ
หาเงินนี่มันก็ยากอีกนะครับการให้กำลังใจให้ความร่วมมือนี่มันง่ายแล้ว
เออ
หาเงินนี่เป็นเรื่องยากข้อนี้น่าจะตัดทิ้งไปเลย
โอ้โห คุยเรื่องเงินนี่วงแตกนะ
วงแตกครับผม
วงแตกหายากมาก
เออเออ
องค์กรจะรวมตัวกันไม่ติดครับผม
มันเหลือข้อเดียวข้อสุดท้ายสงบนิ่งมันจะตรงกับสุภาษิตไทยอันหนึ่งที่ว่ามือไม่พายอย่าเท้าราน้ำ
เออ เออ
นะครับก็เลยเลือกข้อคอควายสงบนิ่งครับ
เออ อ๋อ
คุณพ่อนี่
คุณพ่อมีงานอะไรปั๊บคุณพ่อจากไปตลอด
หาคนนะ ไม่ใช่แล้ว
ส่วนใหญ่จะสงบนิ่งครับให้คนอื่นทำ
สงบไว้สิ ได้รู้เหตุผลกันไปแล้วนะคะแต่ว่าคำตอบไหนจะถูกต้องเหมาะสมกับการเติมในช่องว่างนี้ที่สุดฟังคำเฉลยค่ะ
จุดประสงค์ของผู้เขียนป้ายนี้ต้องการอะไรกันแน่
คอควายนั่นเองค่ะสงบนิ่งไว้นะคะรับหนังสือเพิ่มไปอีกสี่สิบแปดเล่มเป็นเจ็ดสิบหกเล่ม
จากป้ายนี้ต้องดูจากประโยคข้างล่างที่ว่าอย่าสกัดกั้นและวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่สร้างสรรค์ ดังนั้นจุดประสงค์ของผู้เขียนป้ายนี้จึงเป็นแม้ให้กำลังใจก็ไม่ได้ให้สงบนิ่ง ซึ่งผู้เขียนนั้นมีจุดประสงค์ไม่ต้องการคำวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์นั่นเอง
และต่อไปดีกว่าเป็นข้อที่สามคราวนี้จะเป็นเรื่องของคำถามสร้างแรงบันดาลใจนะคะก็จะเป็นคำถามจากหลายๆคนนะคะที่ใช้หนังสือใช้เรื่องราวที่พบเจอเนี่ยเอามาสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เพิ่มประสบการณ์ในชีวิตด้วยนะคะสำหรับข้อนี้นะคะเรามีตัวเลือกให้สี่ตัวเลือกค่ะ
ครับ อืม ครับ
และนอกจากจะมีสี่ตัวเลือกแล้วนะคะเรายังจะคูณสามเข้าไปกับจำนวนคนที่ตอบถูกนะคะเพื่อเพิ่มจำนวนหนังสือที่จะเล่นเพื่อให้อีกด้วยนะคะวันนี้คำถามสร้างแรงบันดาลใจจะมาจากใครเกี่ยวข้องกับหนังสืออย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรู้กันตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มา ไปเล่นเพื่อให้เลยจ้าข้อสุดท้าย
ไปเลยจ้า สำหรับคำถามสร้างแรงบันดาลใจของเราในวันนี้นะคะเป็นคำถามมาจากผู้ประกาศข่าวคนเก่งจากสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ซึ่งทุกคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะ
ณัฐฐาโกมลวาทินบรรณาธิการข่าวอาเซียนและผู้ประกาศข่าวสาวแกร่งประเด็นคมที่ทำให้ผู้ชมหลายคนถึงกับปันใจจากละครหลังข่าวมาฟังเธอรายงานสถานการณ์รอบวัน
สวัสดีค่ะน้องๆ ด้วยความที่พี่เต๋าเป็นนักข่าวนะคะ ก็มักจะต้องสนใจเรื่องราวต่างๆ ความเป็นไปเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องสำคัญ ย้อนกลับไปในช่วงมัธยมต้น หนังสือที่พี่สนใจมากเป็นพิเศษนะคะพออ่านแล้วได้ช่วยจุดประกายความรู้ โดยเฉพาะความอยากรู้อยากเห็นในเชิงประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับประเทศอาเซียน มีอยู่หนึ่งเล่มค่ะที่ช่วยเปิดโลกและสร้างความเป็นตัวตนที่อยากจะเป็นนักข่าวด้วยค่ะคำถามก็คือหนังสือเล่มไหนที่ทำให้พี่เต๋ารู้สึกว่าอยากเปิดโลก อยากเปิดความรู้เกี่ยวกับอาเซียน และอยากเป็นนักข่าว กอไก่ สี่ปีนรกในเขมร ขอไข่ โตโตจัง คอควาย เจ้าหงิน งองู ตินตินผจญภัย เลือกคำตอบกันดีๆนะคะ
หนังสือที่อ่านแล้วสร้างแรงบันดาลใจให้พี่เต๋าคือเล่มไหนลองวิเคราะห์กันดูครับ
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ในข้อนี้มีถึงสี่ตัวเลือกแต่ส่วนใหญ่เลือกตอบกอไก่ครับสี่ปีนรกในเขมรตรงใจคุณผู้ชมหรือเปล่า
เลือกกันแล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะ
หนูเลือกสี่ปีในนรกเขมรเพราะว่าเขมรเนี่ยมันเป็นประเทศในอาเซียนนะคะ
เออ
แล้วก็ สี่ปีในนรกอะค่ะเขาอาจจะได้ไปท่องเที่ยวอะ
โหไปท่องเที่ยวนรกเนี่ยนะ
ในเขมรมันเหมือน มีของวิเศษอยู่ครับ
คือคือมี
คืออะไรลูก
อะไรฮะ
ระบุเลยระบุเลย
ดาบอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ
เออ้
คือ
คอเขมรเคยเคยปกครองตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับ
มีอดีตไงมีอดีตที่ยิ่งใหญ่ยาวนานเออ
มีอดีตมีอดีตยาวนาน พี่เขาอ่านปั๊บแล้วเขาเลยรู้สึกว่า
เขมรเป็นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ครับ
นี่ประเทศที่ยิ่งใหญ่น่าค้นหา
น่าค้นหาครับมาถึง
โตโตจัง
โตโต้
เพื่อนหนูเขาเคยอ่านอยู่
อืม
แล้วเพื่อนหนูก็บอกว่าเนี่ยทำให้เราได้เป็นอาชีพที่ตัวเองฝันนะคะ
เออจริงนะคนเขียนนะ
จริง
เอออนาคตเขาฝันอยากเป็นนักแสดงนะ
เพราะว่าเรื่องโตโตจังนี่ดำเนินเรื่องยาวนานมากตั้งแต่เด็กไปจนเป็นนางสาวโตโตจังกันเลยทีเดียว
เออ เออ เออ
เออก็จริงๆก็น่าจะเป็นสี่ปีนรกในเขมรฮะแล้วก็แต่ก็สงสัยตินตินมาจนภัยเหมือนกัน
อ้าว
อ๋อคุณพ่อมีคุณพ่อคุณพ่อมี
อ๋อสงสัยอยู่ลังเล
ครับ
ชั่งน้ำหนัก
ครับ
แล้ว
อยู่
แต่ว่า
มาลงนี่ทำไมครับ
อยากรู้เหตุผลที่ลูกสาวเลือกโตโตจัง
น่ารักอ่ะ
อ๋อลงมาอยากใกล้ลูกสาว
อยากฟังลูก
ก็อยากฟังเหตุผลเขาเขาเลือกแปลกนะครับ
เออผิดถูกไม่สำคัญ
<laughs> ใช่
อ่
อ่าอยู่กับ
ครับ
าน่ารัก
ลูกอ่
ครับยิ่งเรา
น่ารักอ่านี่น่ารักติ้นติ้น
า ตินตินผจญภัย
เพราะน้องเพชรเพราะน้องเพชรคิดว่ามันเหมือนกับการที่เราได้ผจญภัยออกไป
อืม
นอกโลกกว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าอาจจะเป็นประเทศนี้หรือประเทศนี้อาจจะมีหลาย
อืม
ๆ ประเทศในอา อาเซียนก็ได้ค่ะ
เป็นแรงบันดาลใจใช่ตินตินนี่สนุก
อ่าใช่ ตินตินนี่ไปทั่วเลยตัวหนึ่ง
อาจจะเป็นแรงบันดาลใจอ่า
อ่าอ่า
คือในเรื่องเนี่ยจริงๆเขาเป็นนักข่าวแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะไปตามสถานที่ต่างๆผจญภัยไปเรื่อยนี้พอคนอ่านเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจว่าอยากไปแบบเขาบ้าง
โอ้นี่ไง เออ อ๋อ
อะไรเงี้ยโตขึ้นก็เลยมีอาชีพในฝันว่าอยากเป็นผู้ประกาศข่าว
เออนี่ไงเออ
อ๋ออาชีพก็ดูสอดคล้องต้องกันอยู่นะตอบมาแล้วเรียบร้อยนะคะแต่คำตอบไหนจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวให้พี่เต๋ามาเฉลยด้วยตัวเองเลยค่ะ
หนังสือที่จุดประกายอยากให้พี่เต๋าอยากรู้มากขึ้นเกี่ยวกับอาเซียนและอยากเป็นนักข่าวก็คือ กอไก่ค่ะสี่ปีนรกในเขมร เหตุผลที่พี่เต๋าชอบหนังสือสี่ปีนรกในเขมรเพราะว่าเป็นเรื่องราวบันทึกในชีวิตประจำวันจากผู้เขียนนะคะคุณยาสึโกะ นาอิโตที่แต่งงานกับนักการทูตชาวกัมพูชาหรือว่าชาวเขมรค่ะแต่ว่าเข้าไปอยู่ในกัมพูชาในยุคที่เกิดความโหดร้ายเกิดการเข่นฆ่าในยุคของเขมรแดงที่สำคัญก็คือพี่เต๋าได้เรียนรู้ในเชิงประวัติศาสตร์ได้เห็นความแตกแยกของครอบครัวที่เกิดขึ้นเพราะว่ากลุ่มคนที่มีกองกำลังหยิบอาวุธขึ้นมาต่อสู้กันและสุดท้ายคนที่ถูกกระทบมากที่สุดก็คือประชาชนค่ะน้องๆคนไหนที่ยังลังเลไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นอ่านหนังสือเล่มไหนก่อนพี่ขอแนะนำนะคะว่าเริ่มต้นจากเล่มที่ตัวเองสนใจ พอมีก้าวแรกแล้วต้องมีก้าวต่อๆไปแน่นอนค่ะ อย่างเล่มนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีนะคะ ที่จะช่วยได้กับการเปิดโลกความรู้ เตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ
และสำหรับข้อนี้นะคะก็สามารถสะสมหนังสือเพิ่มได้อีก ห้าสิบเจ็ด เล่มนะคะ รวมแล้ววันนี้ทั้งหมดได้ไป หนึ่งร้อยสามสิบสาม เล่ม
จากคำถามมุมนักอ่านสัปดาห์ที่แล้วครับที่ถามว่านิทานเรื่องราชสีห์กับหนูให้ข้อคิดเรื่องใด คำตอบคือกอไก่อย่าดูถูกคนอื่น และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง สิบเอ็ด คน ส่วนมุมนักอ่านวันนี้ครับเป็นคลิปการอ่านของน้องเพิร์ธ และคำถามมุมนักอ่านก็คือบทกลอนนี้สอนเรื่องใด ไปอ่านและหาคำตอบกันครับ
หนึ่งกินอาหารดี คุณค่ามีอย่าเผลอไผล สองนึกฝึกฝนใจให้สดใสและรื่นรม สามเว้นสิ่งเสพติดทุกชนิดไม่สั่งสม สี่นั้นพึงนิยมพักผ่อนกายให้พอดี ห้าออกกำลังกายหมู่โรคร้ายจะไม่มี ตัวยาห้าอย่างนี้คือยาดีวิเศษเอ่ย
ทราบไหมครับว่าบทกลอนนี้สอนเรื่องใดกอไก่การเรียนขอไข่สุขภาพ ร่วมสนุกตอบคำถามหรือส่งคลิปการอ่านเข้ามาได้ที่รายการท้าให้อ่าน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิต เขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรืออีเมล read at thaipbs dot or dot th หรือผ่านทาง Facebook ของท้าให้อ่าน มีหนังสือมอบให้หนึ่งชุดสำหรับคลิปการอ่านที่ได้รับการคัดเลือกออกอากาศ และหนังสือ Mox แมวมหัศจรรย์มอบให้อีกสิบรางวัลสำหรับผู้ที่ตอบคำถามถูก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าครับ
และวันนี้นะคะนอกจากจะมาสะสมขุมทรัพย์หนังสือในรายการเล่นเพื่อให้เพื่อนๆที่นราธิวาสไปแล้วนะคะยังมีติดตัวกันมาอีกคนละสามสิบเล่มดังนั้นวันนี้สุดๆเลยมอบให้เพื่อนที่จังหวัดนราธิวาสนะคะหนึ่งร้อยหกสิบสามเล่มเลยค่ะ
ครับ
เย้ ใครที่สนใจนะคะอยากจะมาร่วมสนุกในรายการแบบนี้ทั้งทางที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าจะเป็นทางโรงเรียนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกับท้าให้อ่านได้ใหม่ในครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้สึกดีกับรายการที่สนับสนุนให้น้องๆอ่านหนังสือ เพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยสำหรับเด็กๆทุกวันนี้นะคะ อย่างหนังสือที่ส่งไปเนี่ยก็ ทำให้ลูกชายยอมที่จะ หันออกมาจากหนังสือการ์ตูนแล้วก็มาลองอ่านหนังสือที่เป็นข้อความเยอะๆเป็นตัวหนังสือมากๆซึ่งก็อ่านได้เงี้ยค่ะ
ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็สนุกสนานได้ความรู้ด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้มาร่วมเล่นเกมกับลูก แล้วก็ผู้ปกครองที่มาก็ได้มีปฏิสัมพันธ์กัน หลาย ๆ ครอบครัวทำให้รู้จักกันมากขึ้น รายการนี้เป็นรายการที่ดีคุณแม่ชอบให้น้องดูดูแล้วได้ความรู้ได้ทั้งความสนุก
คิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน